วันนี้ลูกค้าก็ส่งมีดโบวี่Whitetail Cutlery มาลับคมกับเรานะครับผมนี่ฮะใบมีดผ่านการใช้งานมานะ ลูกค้าอยากให้ลบรูปคนออกจากใบมีดครับผมรอยขนแมวเพียบเนี่ยครับใบมีดก็จะมีรูปคนนะ น่าจะเป็นอาเฉินกับอาห่าวครับผมนี่ฮะลูกค้าอยากให้ขัดหายไปเลยนะ จะได้หล่อๆครับผมนี่ฮะก็ใบมีดก็ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักนะรอยขนแมวนี่เพียบเลยนะครับผมนี่ฮะความคมเดิมๆนะเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรมากทดสอบโชว์ดีกว่านี่ฮะเก่งกับมีดไม่คมเห็นไหมไม่กินผิวเลยนะครับผมเดี๋ยวลับคมเพิ่มแล้วเป็นไงมาชมกัน ครับผมก็หลังจากที่ลับคมเอาขนแมวออกนะ แล้วก็เอารูปของคนคู่ออกอาเฉินกับอาหาวออกแล้วนะครับผมใบมีดก็สวยวาววับเลยนะฮะเนี่ยโอ้โหเหลี่ยมโม่งเลยนะครับผมนี่ฮะขาววาววับขาวจั๊วะเหมือนมีดโบวี่แบบมาจากตะวันตกดั้งเดิมมันชิงมาจากกระเป๋ามือคาวบอยเลยนะครับผมท้ายพวกทองเหลืองขัดให้ใหม่เลยนะวิงวิงเลยครับผมเนี่ยปลายมีดแต่งให้แหลมขึ้นนะครับผมเนี่ยมิติการใช้งานนี่คือสมกับเป็นมีดจิมโบวี่แท้ๆเลย ความคมนะครับผมนี่หามุมนะกดกระดาษชึบเนี่ยฮะลากตรงๆ มุมสวยเลย อีกทีนึงนะกดกระดาษตรงๆชวาบ หวานเจี๊ยบครับผมเนี่ยกระดาษยังไม่ล้มสุดยอด ถ้าชีวิตคือบททดสอบจงเป็นนักสู้ไม่ใช่เหยื่อ